ฉันจะเปิดร้านขายของเล่นคลายเครียดที่แสนดี ส่วนทางนี้ของเล่นคลายเครียดสุดร้ายกาจ เฮ้ยหวัดดี เราเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ โอ้โห อะไรกันล่ะคะเนี่ย พรุ่งนี้ฉันก็จะสอบละ งั้นจะต้องร่ำเรียนหน่อยแล้วเรา และหลังจากนั้นฉันก็จะอ่านหนังสือทั้งหมดนี่เลย นั่นนางเตรียมตัวสอบจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยไม่เอาไหนเอาซะเลย ใช้โพยเอาก็ได้นี่นาใช่ปะล่ะ บีบลูกบอลคลายเครียดให้เป็นลูกโป่งแล้วหลังจากนั้นก็เขียนสูตรลงไปเลยจ้าเฮ้นี่ยายแอดลี่อะคลายเครียดซะบ้างสิเธอน่ะ อ๋อ เธอให้ฉันเหรอ ขอบใจมากนะหือนี่โพยข้อสอบหรอกเหรอ ตลกเหอะ ฉันกำลังเรียนหนังสืออยู่นะไม่เห็นหรือ แบรนด้าฉันขอเล่นสควิชชี่ของเธอหน่อยได้ไหมอ่ะคำตอบก็คือไม่ได้ เชอะงั้นเรามาแข่งขันกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าใครจะทำสควิชชี่ได้เร็วกว่ากัน นำดินเบามา โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ปั้นๆให้เป็นรูปไข่ โถโถ จะทำแบบนั้นไปทำไมกันล่ะในเมื่อใช้ไข่ของจริงก็ได้นี่นา ก็แค่จะต้องทาสี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เสียบไม้เสียบลูกชิ้นเข้าไปในไข่ แล้วจากนั้นก็ทาด้วยน้ำยาทาเล็บ แล้วนำไปอบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บแสง UV นี่ไง ฉันทำเสร็จละ เธอคิดว่าสควิชชี่ของฉันเป็นยังไงบ้างหรอเบลนด้า วายฉันทำเสร็จตั้งเนิ่นนานแล้วอย่าแม่คุณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาแลกกันดีกว่า อันนี้สควิชชี่ของฉัน อ๋อนิ้วของฉันบอกว่าชอบมาก เอ้าเหรองั้นฉันจะลองเล่นเหมือนกันแล้วนะ อะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันไข่ของจริงนี่นะหน่อยอย่าเบลนด้า งั้นฉันจะทำของเล่นคลายเครียดจากหลอด ไม่เอาสีดำ ฉันจะเอาแต่สีหวานๆน่ารักน่ารักเท่านั้น แล้วก็จะต้องใช้เฉพาะส่วนที่โค้งงอได้เท่านั้นจ้า มาตัดหลอดมาเลยจ้า แล้วก็เอาส่วนปลายมาเชื่อมต่อกันให้เป็นวงแหวนแบบนี้ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะมาสอดคล้องแบบนี้นะจ๊ะ เชอะฉันไม่ให้เธอมีส่วนร่วมหรอกนะ หลอดไร้สีสันเอ้ย อุ๊ยอุ๊ยสีดำ สีโปรดของฉันเลยจะบอกให้ เดี๋ยวฉันก็จะทำสร้อยคอกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋จากหลอดเหมือนกัน พี่ขาหนูขอซื้อสร้อยคอเส้นนี้หน่อยได้ไหมคะ วายวายฉันได้ลูกค้าพิเศษพิเศษแล้ว ลูกโป่งน่ะคือของเล่นคลายเครียดที่ดีที่สุดแล้ว นี่เลิกยุ่งกับผมของฉันสักทีได้ไหมเบลนด้า ฉันยังมีลูกโป่งอีกนะ โอ้ใช่เลย แบรนด้าเธอทำให้ฉันตกใจทำไมกันล่ะเนี่ย <laughs> ก็เพราะว่ามันสนุกสนานยังไงล่ะล่ะล่ะ พับครึ่งแผ่นกระดาษโฟม ลากดินสอตามขอบเทปม้วนใหญ่ และวาดวงกลมวงเล็กอีกวงหนึ่ง วาดปีกสามเหลี่ยมและอุ้งเท้าที่ด้านล่าง วาดรายละเอียดด้วยปากกามาร์กเกอร์แล้วก็ตัดเส้น จากนั้นก็ติดเทปใสลงไปได้เลย ตัดออกมาเป็น2อันแล้วเจาะรูตรงปากติดเทปกาว2หน้าตรงบริเวณปากของแผ่นที่ไม่ได้เจาะรูติด2แผ่นเข้าด้วยกัน นี่เป็นไงล่ะแม่นางเบรนด้าเอ๋ยรู้สึกรำคาญขึ้นมาบ้างไหมล่ะบ๊ายบายจ้าน้องเป็ดของเธอ เธอทำแบบนี้ทำไมเนี่ยเบรนด้าเธอไม่น่าเข้ามายุ่งกับน้องเป็ดของฉันเลย อลี่อลี่ดูนี่สิว่าฉันมีอะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลูกอมหมอแบ่งฉันบ้างจีนะนะไม่ให้หรอกนะยะทั้งหมดนี้เป็นของฉันหมดเลยนะนะแบ่งบ้างจีไม่ให้ฉันอยากกินขนมมากๆเลยขอสักเม็ดนะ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 เบรนด้าจ๋าจ๋า ฉันคิดอะไรดีๆออกละงั้นก็ใส่สบู่เหลวนี้เข้าไปในลูกโป่งซะเลยจากนั้นก็รัดให้แน่นๆ เอาไปใส่ในชามที่มีน้ำแล้วใส่สบู่เข้าไปแล้วตีๆให้เกิดฟองเยอะๆหลังจากลูกโป่งอยู่ในฟองสบู่สัก 2-3 นาทีแล้วก็วางลูกโป่งบนกระดาษจากนั้นก็เช็ดน้ำออกให้หมดสุดท้ายก็ฉีดสเปรย์ผมลงไปแล้วติดลูกโป่งเข้าด้วยกันแบบนี้ เอ๊ะหือหูหุยอะไรกันน่ะเชอะแต่ยังไงยังไงลูกอมของฉันก็เจ๋งกว่าอยู่ดีแหละน่ะ ฟองสบู่คือของเล่นคลายเครียดที่เบาหวิวเบาหวิวที่สุดในโลก โอ้ยนี่เลิกเล่นฟองสบู่สักทีได้ไหม โถ่เอ้ยอย่าแอดลี่นี่เอาหลอดคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ตัดหน้าที่เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำมาติดให้เป็นรูปข้าวหลามโดยตัดหลายๆอันเลยนะ แล้วจากนั้นก็นำมาติดกันให้เป็นดอกไม้แล้วติดลงบนแท่งไม้แบบนี้และนี่ก็คือดอกไม้พิเศษสำหรับฟองสบู่ของฉันนี่แน่อย่าแอดลี่ <laughs> เจอฟองสบู่หน่อยเป็นไงนี่เบรนด้าเลิกเป่ามาทางฉันได้ไหมงั้นก็ให้แน่ ร้ายกาจที่สุดบูเบ เธอนั่นแหละมักจะแกล้งฉันอยู่เรื่อยเลยได้เดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผงั้นก็ใช้กาวร้อนติดลูกตาลงไปแบบนี้เลยใช้ปากกามาร์กเกอร์วาดปากติดของตกแต่งลงไป นี่ดูสิมันร้ายกาจเหมือนเธอเลยแบ ดูสิฉันคือเบลนดาตัวแสบ <laughs> อ๋องั้นเหรองั้นเจ้านี่ก็คงจะปวกเปียกเหมือนเธอเป๊ะเลยสินะนี่ดูฉันสิฉันคือแอดลี่ที่จืดจืดแน่เบื่อ <laughs> ฉันว่ามันเหมือนพวกเราจริงๆด้วยแหละเนาะและนี่ก็คือฝาแฝดของฉัน <laughs> รายการความดีของฉันโอ๊ยเบาๆหน่อยสิเธอน่ะ อ้าวปากกาของฉันโอ๊ยก็ฉันบอกว่าให้เงียบๆไง ว่าไงนะว่าไงหรอฉันก็จะเล่นของฉันแบบนี้ไม่ต้อง ใจเย็นๆเข้าไว้ฉันจะต้องใช้หลอดเยอะๆเลยงั้นเอามันมาจัดส่วนที่นอนดีกว่าเริ่มจากใส่ไส้ปากกาเข้าไปข้างใน แล้วนำหลอดมาต่อกันปากกาคลายเครียดแสนสวยของฉันเสร็จเรียบร้อยในเมื่อเธอเป็นบ้าไม่ได้ยินฉันนะฉันก็จะเขียนข้อความแทนก็แล้วกัน เบาๆหน่อยไม่ได้หรืออ๋อฮะแต่ก็ไปไปเถอะ <laughs> ได้งั้นฉันขอยืมอันนึงนะ ฮะว่าไงเหรอ เงียบเงียบหน่อย จ้ะขอบใจมากนะ เครื่องบินค้างคาวกำลังจะลงจอดแล้ว สวัสดีจ้าทุกคนเนื่องจากมีคนสั่งของเข้ามาเยอะแยะมากมายแอดลี่ออกไปห่างๆฉันหน่อย เครื่องบินของเธอกำลังจะตกแล้วนะอ๋อฮะและมันก็กำลังจะชนเข้ากับพายุเบลนด้า เครื่องบินฉันเธอทำเครื่องบินของฉันพัง โอ้โออย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลยนะ เดี๋ยวฉันจะชุบชีวิตเครื่องบินของเธอเอง พับกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด3นิ้วตามแนวทะแยงแล้วก็พับตามแนวทะแยงอีกด้าน พับมุมเข้ามาตรงกลาง จากนั้นพับครึ่ง คลี่ออกมาแล้วพับอีกด้านพับตามรอยให้เป็นสี่เหลี่ยมซ้อนทับกันทำตามแบบนี้เป๊ะๆเลยนะ กางขอบที่ติดกันออกเป็นกระเป๋าแบบนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยเด้อ พับมุมด้านล่างแบบนี้ รีดรอยพับให้ชัดเจนยิ่งขึ้นพับมุมด้านในกางออกมาแล้วเปิดสามเหลี่ยมออกพับด้านข้างเข้ามาให้เป็นรูปหัวใจ พับอีกสองด้านขึ้นมา จะดูเหมือนมงกุฎยังไงล่ะ กางออกแล้วกดตรงกลางให้แบน พยายามจัดให้มันได้รูปทรงแบบนี้เลยนะ จากนั้นก็วางความลงไป ทำออกมาหลายๆอันเลยเด้อ นี่ดูนี่สิสร้อยข้อมือกิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครเลยนะ อ่ะฉันให้เธอจ้ะ จริงอ่ะขอบใจมากนะ ว้าว คูลเลอร์น้ำอันเล็กกระจิ๋วหลิวน่ารักจังเลย ใช่แล้วจ้ะ และฉันก็กำลังจะดื่มน้ำด้วย ฉันขอด้วยได้ปะ ได้สิได้ เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอนะ ไม่เอา ฉันจะเอาแต่สีดำเท่านั้น เหรอ ได้ ฉันมีคูลเลอร์น้ำสีดำอันกระจิ๋วหลิวให้เธออยู่พอดีเลย ว้าว ฝันของฉันเป็นจริงแล้ว ในที่สุดร้านขายของเล่นคลายเครียดของเราก็สงบสุขสักทีเนาะ ของเล่นคลายเครียดที่ดีที่สุดของคุณคืออะไรเหรอคะ?